สวัสดีครับหมอแบงค์นะครับ วันนี้น้องมูมูนะครับ น้องมูมู เป็นลักษณะของเป็นฝีนะครับ เป็นฝีที่รากฟันนะครับ เกิดจากมีน้องมีหินปูนค่อนข้างเยอะนะครับ จนหินปูนเนี่ยมันเข้าไปถึงรากฟันแล้วทำให้รากฟันอักเสบ เสร็จแล้วเมื่ออักเสบปุ๊บก็จะเป็นฝีแล้วก็ปะทุออกมานะครับ อันนี้น้องได้รับการวางยาสลบเพื่อขูดหินปูนแล้วก็ถอนฟันที่มีปัญหาออกไปแล้วนะครับ วันนี้น้องมาติดตามดูแผลก็หลังจากผ่าตัดไปแค่สามวันนะครับ แผลจากที่เคยเป็นหนองติดเชื้อเนี่ยกินข้าวไม่ค่อยได้ วันนี้น้องร่าเริงดีนะครับ กินข้าวได้แผลก็ดีขึ้นเยอะนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธียิงเลเซอร์นะครับ ใช้การรักษาด้วยเลเซอร์เพื่อทำให้เหงือกที่อักเสบนะครับ แผลที่มีการติดเชื้อเนี่ยหายไวขึ้นนะครับ เนื่องจากแสงเลเซอร์นะครับ ไม่ควรมองโดยตรง เราก็จะมีแว่นกันแสงเลเซอร์ให้สัตว์เลี้ยงใส่ แล้วก็ให้ผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับ ก็การยิงเลเซอร์นะครับ ก็จะไม่ ไม่เจ็บปวดนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ สัตว์จะรู้สึกสบายดีนะครับ โอ้คนเก่ง สุดท้ายแล้ว โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ